เดือดหน้าชายแดน อดีตอสทหารพรานชกทหารกัมพูชากลางปราสาทตาเมือนธม วันนี้รายการข่าวเดือดของเราจะพาไปเจาะลึกประเด็นเดือดที่ลุกเป็นไฟกลางแดดร้อนๆตรงแนวชายแดนไทยกับกัมพูชา เมื่ออดีตอาสาสมัครทหารพรานรายหนึ่งก่อเหตุชวนช็อก บุกเข้าไปที่ปราสาทตาเมือนธม แล้วชกหน้าทหารกัมพูชากลางแหล่งท่องเที่ยว ไม่ใช่แค่ชกธรรมดา แต่มีวิดีโอเป็นหลักฐาน และนี่คือเรื่องที่กำลังสะเทือนความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ เอาละครับคุณผู้ชม เมื่อวันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบนาฬิกายี่สิบนาที กลางบรรยากาศที่นักท่องเที่ยวกำลังเยี่ยมชมปราสาทโบราณ ริมชายแดนไทยกับกัมพูชา ที่ตาเมือนธมจังหวัดสุรินทร์ กลับกลายเป็นเวทีปะทะแบบไม่ทันตั้งตัว ชายไทยสองคนเดินเข้าไปหาทหารกัมพูชาอย่างเป็นมิตรทักทาย ขอจับมือถ่ายรูป แล้วทันใดนั้นหนึ่งในนั้นก็ฟาดหมัดขวาเข้าเต็มหน้าทหารกัมพูชาแล้ววิ่งหนี เรื่องไม่จบแค่นั้น เพราะในเวลาไม่กี่ชั่วโมง กล้องวิดีโอที่บันทึกเหตุการณ์เอาไว้ก็ถูกแชร์ว่อนโซเชียล มีการขุดคุ้ยหาตัวตนของชายไทยคนดังกล่าว ซึ่งต่อมาทราบชื่อคือ นายสมหมายศรีสุครานันท์ อดีตอสทหารพราน ปัจจุบันเป็นประธานชมรมทหารพรานจิตอาสา และประธานเครือข่ายทหารผ่านศึกจังหวัดสมุทรสาคร ถามว่าเขาไปทำอะไรที่นั่น จากการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่ พบว่าเดินทางไปเยี่ยมชมพื้นที่ โดยมีเจตนาแสดงอุดมการณ์รักชาติ แต่วิธีที่เขาใช้กลับกลายเป็นการจุดระเบิด เข้าทำร้ายร่างกายเจ้าหน้าที่ประเทศเพื่อนบ้าน ในเขตพื้นที่อ่อนไหว ที่สำคัญคือที่นี่เป็นพื้นที่ทับซ้อนและยังเป็นจุดท่องเที่ยวด้วย ทางกองทัพไทย โดยกองทัพบกได้ออกแถลงการด่วน ชี้แจงว่าพฤติกรรมดังกล่าวเป็นการกระทำส่วนบุคคล ไม่เกี่ยวข้องกับกองทัพ หรือภารกิจของทหารไทยแต่อย่างใด พร้อมส่งตัวนายสมหมายให้เจ้าหน้าที่ตำรวจดำเนินคดีตามกฎหมายไทย ทันทีโดยไม่มีการละเว้น ประเด็นที่ร้อนยิ่งกว่าพระอาทิตย์ก็คือ ความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับกัมพูชาจะเป็นอย่างไร เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นต่อหน้าทหารกัมพูชา เจ้าหน้าที่ไทยจำเป็นต้องประสานงานอย่างรวดเร็ว เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความเข้าใจผิด และรักษาบรรยากาศสันติภาพแนวชายแดน คลิปวิดีโอความยาวประมาณ สามสิบ วินาที ได้กลายเป็นเครื่องหมุนสำคัญในการพิสูจน์เหตุการณ์ ทุกช็อตเห็นชัด เดินเข้าไป ยิ้ม ทักทาย แล้วหมัดก็พุ่งเข้าใส่ไม่มีการเตือน ไม่มีการทะเลาะ เพียงแก่การจู่โจมที่กลายเป็นคลิปดราม่าชายแดนแห่งปี ด้านกระทรวงกลาโหมของไทยได้มีคำสั่งเร่งรัดให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบและวางแนวทางป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ลักษณะนี้ซ้ำอีกไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวทั่วไปหรือผู้มีประวัติทางทหารจะต้องไม่มีใครสร้างเรื่องในพื้นที่อ่อนไหวแบบนี้ ผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงระบุว่าการใช้กำลังกับเจ้าหน้าที่ของประเทศเพื่อนบ้านในพื้นที่ชายแดนแม้จะเป็นการกระทำส่วนตัวแต่มีความเสี่ยงสูงมากต่อความมั่นคงระดับภูมิภาคถ้าเกิดการตอบโต้หรือเข้าใจผิดบานปลายได้ภายในไม่กี่ชั่วโมง ถ้ามองในเชิงยุทธศาสตร์ปราสาทตาเมือนธมคือหนึ่งในยุทธศาสตร์สำคัญที่ไทยกับกัมพูชาเคยมีประวัติพิพาทกันมาการสร้างบรรยากาศสันติภาพใช้เวลาหลายปีแต่หมัดเดียวจากชายคนเดียวอาจทำให้ความเชื่อมั่นสั่นคลอนได้ ด้านประชาชนในโลกออนไลน์ก็แตกเป็นสองฝั่ง ฝ่ายหนึ่งมองว่าเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสมทำลายภาพลักษณ์ประเทศขณะที่อีกฝ่ายกลับมองว่าเป็นการแสดงออกของคนรักชาติแต่ไม่ว่าจะอยู่ฝ่ายไหนการใช้ความรุนแรงไม่ใช่ทางออก ฝ่ายกัมพูชาเองก็มีรายงานว่ากำลังรอคำชี้แจงอย่างเป็นทางการจากรัฐบาลไทยพร้อมจับตาว่าจะมีคำขอโทษหรือไม่โดยเฉพาะในกรณีที่คลิปแพร่กระจายออกไปและกลายเป็นประเด็นการทูตในอนาคต กลับมาที่ตัวบุคคล นายสมหมายหลังถูกจับกุมเจ้าตัวให้การว่าไม่พอใจที่ทหารกัมพูชามายืนประจำในพื้นที่ซึ่งเขาเชื่อว่าเป็นของไทยซึ่งนี่เองก็กลายเป็นประเด็นทางอุดมการณ์เรื่องของอธิปไตยที่อาจแฝงอยู่ลึกๆแหล่งข่าวจากหน่วยงานความมั่นคงเผยว่าอาจต้องเพิ่มมาตรการคัดกรองผู้ที่เข้าพื้นที่ชายแดนโดยเฉพาะกลุ่มอดีตทหารหรือกลุ่มผู้มีอุดมการณ์เข้มข้นเพราะบางคนอาจลงมือด้วยความรู้สึกส่วนตัวโดยไม่คิดถึงผลกระทบระดับประเทศ ปฏิกิริยาจากนักการเมืองหลายฝ่ายก็เริ่มออกมาบางคนเสนอให้มีโครงการสันติภาพชายแดนเชื่อมโยงทั้งเจ้าหน้าที่และประชาชนของทั้งสองประเทศเพื่อสร้างความเข้าใจและป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์คล้ายนี้อีก ในโลกโซเชียล แฮชแท็กชายแดนเดือด แฮชแท็กอดีตอสชกทหารกัมพูชา แฮชแท็กหมัดเดียวสะเทือนสองประเทศกลายเป็นเทรนด์ชั่วข้ามคืนชาวเน็ตพากันถกเถียงอย่างดุเดือดว่าใครผิดใครถูกและควรดำเนินการอย่างไร ในระยะยาวเหตุการณ์นี้ชี้ให้เห็นถึงความจำเป็นที่ไทยต้องบริหารจัดการชายแดนอย่างมืออาชีพไม่ใช่แค่เรื่องความมั่นคงแต่รวมถึงมิติทางวัฒนธรรมประวัติศาสตร์และการท่องเที่ยวร่วมกันกับกัมพูชา เราจะเห็นได้ว่าหมัดเดียวที่ปรากฏในคลิป ไม่ได้สะท้อนแค่ความรุนแรงทางกายภาพ แต่มันสะท้อนความรู้สึกที่คั่งค้างของบางคน ที่เชื่อว่าชายแดนยังเป็นพื้นที่ที่ถกเถียงกันอยู่ และเมื่ออุดมการณ์รุนแรงเกินพอดี ก็กลายเป็นภัย สิ่งหนึ่งที่หลายคนไม่เคยมองเห็นก็คือ จิตวิญญาณของชายแดน ตรงพื้นที่ปราสาทตาเมือนธม เป็นจุดที่มีทั้งเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ โบราณคดี และความขัดแย้งที่ฝังรากลึกมาหลายร้อยปี ซึ่งเหตุการณ์หมัดเดียวของนายสมหมายทำให้คนทั้งประเทศกลับมาทบทวนว่า พื้นที่นี้เรารู้จักมันดีพอแล้วหรือยัง ย้อนกลับไปในอดีตตาเมือนธม เคยเป็นหนึ่งในจุดที่มีความตึงเครียดไม่แพ้เขาพระวิหาร มีประวัติพิพาทตั้งแต่ยุคล่าอาณานิคม โดยเฉพาะเมื่อมีกองกำลังจากทั้งสองฝ่ายดูแลพื้นที่ทับซ้อนกัน เรื่องของอธิปไตยจึงกลายเป็นหัวข้อที่ละเอียดอ่อนอย่างยิ่ง และต้องใช้ความระมัดระวังทุกก้าว มีรายงานเพิ่มเติมว่าก่อนเหตุเกิด นายสมหมายได้โพสต์ข้อความในกลุ่มโซเชียลของอดีตทหารพราน พูดถึงเรื่องความไม่พอใจที่ทหารกัมพูชามาประจำอยู่ในพื้นที่ ซึ่งเขาเชื่อว่าเป็นของไทย ซึ่งนี่เองก็กลายเป็นประเด็นทางอุดมการณ์เรื่องของอธิปไตยที่อาจแฝงอยู่ลึกๆ แหล่งข่าวจากหน่วยงานความมั่นคง เผยว่าอาจต้องเพิ่มมาตรการคัดกรองผู้ที่เข้าพื้นที่ชายแดน โดยเฉพาะกลุ่มอดีตทหาร หรือกลุ่มผู้มีอุดมการณ์เข้มข้น เพราะบางคนอาจลงมือด้วยความรู้สึกส่วนตัว โดยไม่คิดถึงผลกระทบระดับประเทศ เสียงจากนักการเมืองหลายฝ่ายก็เริ่มออกมา บางคนเสนอให้มีโครงการสันติภาพชายแดนเชื่อมโยงทั้งเจ้าหน้าที่ และประชาชนของทั้งสองประเทศ เพื่อสร้างความเข้าใจและป้องกันไม่ให้เกิดเหตุคล้ายนี้อีก ในโลกโซเชียล แฮชแท็กชายแดนเดือด แฮชแท็กอดีตอสชกทหารกัมพูชา แฮชแท็กหมัดเดียวสะเทือนสองประเทศ กลายเป็นเทรนด์ชั่วข้ามคืน ชาวเน็ตพากันถกเถียงอย่างดุเดือด ในระยะยาวเหตุการณ์นี้ชี้ให้เห็นถึงความจำเป็นที่ไทย ต้องบริหารจัดการชายแดนอย่างมืออาชีพ ไม่ใช่แค่เรื่องความมั่นคง แต่รวมถึงมิติทางจิตวิญญาณ ความมั่นคง และการสื่อสารกับประชาชน ไม่เช่นนั้น หมัดเดียววันนี้อาจกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการขัดแย้งใหญ่ในอนาคต และนี่ก็คือทั้งหมดของข่าวเดือดครับ ขอขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ หากคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ แล้วเจอกันใหม่กับประเด็นร้อนครั้งหน้า สวัสดีครับ